สวัสดีครับผมพี่น้อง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 แมวครับมาย่างหน้ากากหมูครับผม นี่ครับหน้ากากหมูต้มแล้วครับผมนี่ลวกแล้วครับเอาพ่อเหลืองๆครับพ่อสุกๆพ่อได้กินครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับผม จิ้มกำลังตำครับผมมาพี่น้องมามา หน้ากากหมูหน้ากากหนึ่งครับนี่ นี่หูครับ อันนี้ลิ้นเอ้ยว่ามันลิ้นครับผม ลิ้นเขาออกแล้วครับนี่นี่นี่อันนี้ นี่ส่วนสันจมูกมันครับนี่ครับผมนี่มาครับเตาไฟร้อนๆครับย่างหมูครับผม ย่างหน้ากากหมูครับมาแซ่บๆนำกันพี่น้องครับ นี่จวดอย่างเดียวครับจวดอย่างเดียวครับ นี่ครับผมนี่ มาขอเบิ่งแล้วฝากกด Subscribe กดติดตามครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมผู้ใดติดตามเรื่อยๆสิรู้ว่าช่อง YouTube ของผมช่องใดครับผม นี่ครับผมนี่ ได้ หน้ากากหมูมาจากโนนสะอาดครับผมนี่ โนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีครับอำเภอโนนสะอาดครับผมนี่ นี่หูครับนี่ กำลังเป็นตาแซ่บครับเดี๋ยวเดี๋ยว ปีนให้เบิ่งครับเดี๋ยวพลิกให้เบิ่งครับผมพลิกแปลว่าหมูนะครับปีนนี่แปลว่ากลับด้านครับผม นี่ นี่ครับผมกำลังได้ที่ครับกำลังพอออกเหลืองๆงามๆครับผมนี่นี่อาจจะมืดแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเปิดแฟลชกันครับ นี่ครับผมนี่ นี่กำลังได้ที่เลยครับ เดี๋ยวปีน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  โอ้บ่ทันเป็นหยังครับพอได้ครับพอได้ นี่ นี่ สี่ครับผม ส่วนของจมูกครับผม นี่ นี่ กำลังได้ที่ครับ มาจวดนำกันครับผมจวดนำกันครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมา นี่คลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ อ่าอาจจะบ่ได้กินให้เบิ่งครับย่างให้เบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะมา เอาส่วนนี้ก่อนครับนี่ นี่ส่วนของจมูกนะครับนี่ ยำกึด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 พู้นแล้วครับนี่ นี่ บ้าหอมบักคักครับ บ่ได้หมักหยังหลายครับแค่กระเทียม เกลืออย่างเดียวครับ ผงชูรสบ่เติมครับผมเน้นที่น้ำจิ้มครับ นี่ เกลือกระเทียมส่ำนั้นครับซอสหอยบ่ใส่ครับเพราะว่ามันจะไหม้ครับผม โอเคครับติดตามกันเลยครับผมคลิปนี้ สั้นๆบ่ยาวครับติดตามกันต่อไปครับ อ่ามาพี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่หูหมูสุกแล้วสุกแล้ว นี่น้ำจิ้มรสเด็ดเอาปาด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  อ้ายแซ่บบักคักนี่นี่เบิ่งรสนี่ นี่หูกึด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  กึดพี่น้องกึด อ้าย แก้วพี่น้องแก้ว
ให้ชิมก่อนบ่ชิมก่อนนะ
เออ
ชิมก่อนนะ
อืม เบิ่งนี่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 มองมันกึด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 นี่ นี่ มันซักกะลินได้กึดนี่ อืมเข้าปากพี่น้องเข้าปาก อืม โอ้แซ่บอะครับ แซ่บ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  อันนี้แม่บ้านเราเฮ็ด ไป มาพี่น้องมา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  น้ำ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  น้ำนี่น้ำน้ำน้ำนี่นี่ อ้าย จวดพี่น้องจวด
ฮ้อนตายมันอะไร
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมาสั่นฮ้อน นี่ ตัวเอาไปครับตัวเอาไป อันนี้เลี้ยงสังสรรค์งานแล้วครับผมงานแล้ว มาเด้อคู่แม็กเด้อฝากกินฮอดคู่แม็กนะ นี่ อืม ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน เอามือหยุมเห็นได้ไหมล่ะ
มันบ่
หืม
เออ <laughs> เสียหน้ากูวะ
โอ้ยบ่ไทยบ่ไทยบ่ไทย นี่กึดกึดดิ อืม มาพี่น้องรู้จักอยู่ว่าอยากนำเนี่ย อืม
Seria
อืม มาเขาลาปานเรือ เติมน้ำเติมน้ำพี่น้อง เห็นในข้อกับพ่อ นี่ โอ้ฟ้องหลายจักหน่อยครับพ่อเป็นหยัง
เอาเนี่ยสิงเด้อนี่สิง
สิงสิงอันนี้สิง ลิ้นเบียร์ข้างเดียวตั้งเป็นฟ้องพี่น้อง นี่ มามาอีกชิ้นแล้วมาอีกชิ้นแล้ว อันนี้ส่วนของดังไอ้อันนี้หู
จมูก
จมูกแปลว่าดังพริกแปลว่าหมู
เนาะ
อันนี้ดังหมูครับดังหมูนี่อู้สีสันสวยงามครับผมนี่ เบิ่งรถหูดังมัน มีมองมันกึดนี่ มาพี่น้องมา โอ้ยเบาแล้วก็น้ำจิ้มไหมแซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่
ซอยบ่แหลม
แซ่บอย่าบอกไผว่ามึงละซอย
ฮ้อนวะ
เอานี่เด้
เออคือ
เอาคีบ ถ่ายจักภาพกัน อ่า มาพี่น้องจวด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  โอ้แซ่บแห้งมันน้ำจิ้มนี่แหละ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีดิ
แซ่บกิน แต่ว่าตำหลายตำหลายมันเป็นนั่นไหนบุ
นี่
อ๋อบ่ให้มึงชิมอันนี้
หืม
บ่ให้มึงชิมอันนี้
เบิ่งหูดังหมูพี่น้อง ว่ามันสิกึดบ่แม่นจับเบิ่งแล้ว นี่
ลงมัน
แซ่บคือเก่าน้ำจิ้มแซ่บ มักแต่เกลือก็แซ่บครับผม ซีฟู้ดบ่เด้นี่บ่แม่นซีฟาดเด้ นี่ อืม อืม นี่ตามด้วยนี่พี่น้อง นี่น้ำอิหยังก็เขาเอิ้นน้ำบักตูม
ผู้เจ้าย่างกินแล้วเด้อ
หมดแล้วบ่
บ่อยู่ในตู้ก็ไปย่างโลดอยู่อันอยู่เคียง
ย่างหู ย่างหูมันไว้นะ
อยู่หันก็สอง เอาไปให้กู
ย่างหูมันไว้นะ
อ่าพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี้คลิปหน้าพรไหมครับผม
เอ้า
สวัสดีครับ